สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนดัง Channel นะคะ เราก็จะมาดูนี่เลยลูกชายของเราเข้มหัสวีร์ คนหล่อจอมกวนจอมซนนะคะ วันนี้ เข้มเขาทำอะไรบ้างทำให้คนอื่นหัวเราะอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ชมกันก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องคนดัง Channel กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อัปเดตให้กันเป็นประจำสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
แดดไม่ร้อนนะ ไม่ต้องกางร่มหรอก
พี่พี่
นั่นแหละก็เลย
พี่บอกบอกน้อง บอกน้องไปเล่นไกลๆนะบอกน้อง
แดดไม่ร้อน
น้องน้องน้อง
ไม่ไม่เราย้ายไปได้นี่ แล้วก็มีลมพัดมาด้วย เย็นดีมาก ขอขอเบอร์สามน้องเบอร์สาม
เอาเด็กกองไปพักก่อน
โอ้ย
ขาตี
ทางนี้
ดูครับ ยอม ยอม